สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่จะ เอานกออกฝึกนะครับซึ่งช่วงนี้ก็คือถือว่าเป็นช่วงที่ เหมาะนะครับแก่การฝึกนกนะครับ ก็คือช่วงข้าวสุกนะครับนกก็จะคึก หน่อยนะครับก็จะเอาเจ้าเป็ดครับผมวันนี้ออกฝึก ครั้งแรกนะเข้าพะเนียดครั้งแรกนะครับออกป่าครั้งแรก นะครับก็จะ ไปดูสิครับว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนพะเนียดนะครับก็จะเป็นแบบซออู้นะครับซึ่งไม่ใช้เศร้านะครับ ก็จะไปวางไว้ตามพุ่มต่างๆนะครับ พอให้เขาได้รู้ว่า มา เที่ยวป่านะครับ ก็ยังไม่ได้เอาจริงเอาจังครั้งแรกนะครับนู่นนะครับ ครั้งที่สองครั้งที่สามนู่นแหละนะครับค่อยจะ เริ่มใส่เศร้าเริ่มอะไรนะครับวันนี้ก็คือให้เขารู้จัก เข้าพะเนียดนะครับขึ้นรถอะไร นะครับออกปงออกป่านะครับนี่นะครับ ก็อากาศก็ถือว่า แดดนี่ดีมากๆนะครับวันนี้แต่ว่าลมครับผม ซึ่งลมนี่จะเป็นปัญหามากๆเลยนะครับ ถ้าลมนะครับ นกป่ามันก็จะไม่ค่อยขึ้นขันนะครับมันก็จะขันอยู่ตามพุ่มตามอะไรนู่นนะครับอยู่ในป่า มันป่าอ้อยอย่างเงี้ยนะครับนกป่าจะเป็นแบบนั้นนะครับถ้าลมไม่รู้ว่าจะ ลมแรงไหมหรือเปล่านะครับวันนี้แต่ดูแล้วก็คือ คิดว่าน่าจะประมาณหนึ่งอยู่นะครับเอาเจอกันที่ป่าครับผม ครับก็มาถึงนะครับป่านะครับเรียบร้อยแล้วนะครับใส่กันหมด ทุกคนแล้วนะครับผมดูลมครับวันนี้ลมถือว่า เป็นอุปสรรคอย่างมากนะครับผมลมแรงมากๆนะครับวันนี้ ก็คือมีแต่นกบ้านนะครับขันช่วงนี้ นกป่ายังไม่ขันเลยครับพี่น้อง ครับดูครับลม แรงจริงๆนะครับต้องยอมรับครับวันนี้ โอ้ยครับแต่ว่าแดดนี่สุดยอดเลยนะครับถ้าวันนี้ถ้าลมนิ่งนะครับผมว่าวันนี้ ป่าแตกอีกวันนึงอ่ะนะครับ นกป่าน่าจะเยอะๆนะครับน่าจะคึกนะครับแต่นี่มันลมครับผม แล้วต้นไม้ก็มีแต่ต้นสูงๆครับพี่น้องดูครับ เป็นธรรมดาครับมาโคกมาป่ามันต้นเล็กมันไม่ค่อยมี นะครับส่วนเจ้าเป็ดก็ยังไม่ได้ใส่นะครับผม ไม่รีบนะครับผมไม่รีบนะผมจะ ถือเดินไปเดินมาอย่างนี้แหละครับผม <laughs> ให้มันชินก่อน นะครับให้มันชิน กับการถือการหิ้วการอะไรก่อนนะครับผม ก็ยังไม่ได้เปิดผ้าเปิดอะไรนะครับเดี๋ยวก็เนี่ยนะครับใส่แถวๆพุ่มต่ำๆเนี่ยนะครับวางไว้เลยนะครับผมวางไว้ต่ำๆเนี่ยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ถือเลาะเล่นก่อน <laughs> นะครับก็คือฝึกเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเขาเอาขึ้น นะครับเอ้ายังไงเดี๋ยวขออนุญาตครับผม ทางใบไม้เจ้าเป็ดก่อนนะครับแล้วก็จะถือไปถือมาแถวนี้ก่อนนะครับ <laughs> อย่างนี้ครับวิธีฝึกของผมนะครับก็อยู่ที่สูตรของใครของท่านนะครับผมอันนี้ก็คือผมเล่า สูตรของผมให้ฟังเฉยๆนะครับท่านจะ มีสูตรของท่านก็ แล้วแต่นะครับผมก็จะทำแบบนี้แหละนะครับผมเอายังไงเดี๋ยวรอชมครับ ครับพี่น้องเจ้าเป็ด นะครับ
เป็ดเทพนะครับ
<laughs> ยังไม่ได้ใส่ครับแค่ห้อยไว้นะครับ
เทพมันจะออกไข่นะครับ
ดูครับ ห้อยไว้ใกล้ๆครับมันกินข้าวอยู่ครับ ได้ยิน เสียงเจ้าสอง
เจ้าเป็ดเทพ จะออกไข่นะครับ
<laughs> ได้ยินเสียงเจ้าสองเรียกก็เลยเรียกตามนะครับ ครับเห็นไหมครับ ยังไ
ตัวไม่แพงครับราคา
ม่ถอดผ้านะครับ <laughs> ยัง
สนใจราคาไม่แพงครับตัวนี้ รถกระบะคันหนึ่ง
นะครับ นี่นะครับแขวนไว้ต่ำๆแค่นี้นะครับก่อนนะครับนี่คือ แรกๆครับยังไม่ไปใส่นะครับเอาให้เขา คุ้นชินครับผม ครับผ่านแล้วนะครับแค่นี้ เดี๋ยวรอบหน้านี่เดี๋ยวเอาจริงนะครับรอบหน้าเอาจริง ไงพ่อบัตรครั้งแรกเรา
เขามืด
<laughs> ฮะ
เขาไม่เห็นอะไรเขาเลยขัน นึกว่ากลางคืน
<laughs> นึกว่ากลางคืนนะครับผมเปิดไว้อยู่ริมหนึ่งอยู่ริมนี้ปิดเปิดอีกริมหนึ่งไว้นะครับ
เขานึกว่ากลางคืนเขาเลยขัน มืด
ครับเอ้า ครับโอเคครับผมถือว่าโอเคแล้วครับ เป็นยังไงนะพ่อบัตรบอกผมไปไหนนะ <laughs> ฮะบอกผมไปไหน
เอาไปสายลำคัน
รำคาญตัวไหน
ตัว
เจ้าเป็ดดิ
ห้อยอยู่นี่
<laughs> ทำไมรำคาญมัน
มันได้ยินเสียงนกขันฝั่งโน้นอ่ะ
<laughs> ได้ยินแต่ตัวนี้ เสียเลยให้ผมเลยไล่ให้ผมไปใส่
เดี๋ยวลง ไปเอาไปรำคาญแล้ว
<laughs>
เห็นต้นไหนก็ไปไกลๆหน่อย
หลิวสนใจไหมหลิวนะสนใจไหมหลิวนะตัวนี้หลิว
โอ้ ก็ชอบอยู่
หลิวไงเยอะก็ <laughs> ชอบอยู่ อยู่ว่าที่
ไปเอาไปใส่
มันสมราคาเท่าไหร่ตัวนี้
มา500-600เลยละ
เนี่ย
ไม่แพงราคานกนี่ ตัวนี้
นกออกครั้งแรกเนาะ
ตัวนี้ไม่แพงราคา500-600เลยแหละ ก็ดีก็ปี
พี่
มันไม่ถูกชะตากันหรอกนกเร็ว
<laughs> ครับผมเจ้าเป็ด ครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม ถือว่า โอเคครับนี่นะครับครั้งแรก นะ ไม่ย้ายแล้วครับถ้าเป็นแบบนี้เอาให้พ่อบัตรรำคาญอย่างนี้แหละเนาะพ่อบัตร เนี่ยครับ ครับโอ้ สมกับที่ คัดไว้อยู่ครับผม ผมเปิดไว้ฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้กลัวมันตื่นคนก็เลย ปิดฝั่งนี้ไว้เปิดอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ แค่นี้ก็ดีใจยิ่งกว่าได้นก10ตัวแล้วครับนี่นะครับเพราะว่า นี่คือสุดยอดของการ เลี้ยงนกแล้วครับผม ต่อมาได้นะครับพอต่อมาได้แล้วก็มาฝึกมาอะไรจนเป็น นกต่อนะครับที่เก่งในอนาคตนี่ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม ค่อยๆคัดไปนะครับพี่น้องที่ นั่นนะครับก็ใจเย็นครับผมไม่ต้องรีบครับผม นกมันได้อายุแล้วนะครับนกปีแล้วครับเข้าปีแล้วไม่ต้องห่วงว่าจะขันหรือไม่ขันแน่นอนครับขันแน่นอนครับผม อ้าวขออนุญาตนะครับทิ้งไว้นี่แหละครับ <laughs> รบกวน กวนใจพ่อบัตร ดูครับผม เจ้าเป็ดครับ เอาไปใส่แล้วนะครับผม เอาไปใส่ใกล้ๆนะครับแขวนไว้ห้อยไว้เฉย นี่ ดูครับ ดูครับ เร่งเลยครับ สงสัยเห็นนกป่าครับ ดูครับโอ้ ผ่านแล้วขนาดนี้ครับ ดูครับ เดินมาใกล้ๆนะครับนี่ ใส่ตรงนี้เลยนะครับนี่ ครับเจ้าสองอยู่ฝั่งนู้นนะครับมันลมครับวันนี้นู่นครับ ต้นสูงนะครับ ลมมากนะครับ ดูครับ อันนี้คือเปิดผ้าออกหมดแล้วนะครับนี่ แบบ เจ้าสอง พยายามใส่ให้มันอยู่ใกล้ๆกับนกที่เขาชินนะครับ ครับ มีขัดหนึ่งแล้วนะครับ จะมีคารมมานกตัวนี้ เห็นไหมครับ ฟังกันยาวๆครับพี่น้อง โอ้ถ้าครั้งแรกอย่างนี้ก็คือผ่านนะครับ ครับปล่อยไปครับผมปล่อยไปก่อนครับ กำลังได้ใจ สวัสดีพี่น้องนะครับตอน บ่ายโมงครึ่งครับผมย้ายที่ครับผมดูครับลม เดี๋ยวไปหาที่ลุ่มๆใส่กว่านี้นะครับผม เหมือนเมื่อวานนี้ใส่ตอนเช้าก็อย่างนี้นะครับพอตอนบ่าย มาก็ย้ายไปที่ลุ่มๆครับต่ำๆครับเพื่อ กันลมนะครับก็จะเอานกลงแล้วครับผม บริเวณดีๆครับผมถ้ามันไม่ลมเนี่ยผมว่าน่าจะมีนกเยอะครับ คือมันมาแล้วมันไม่ขันนะประเด็นมันนะครับ มากินข้าวแล้วก็หนีนะครับตอนนั้นเลยไม่ขึ้นขันนะครับนกต่อเราก็เรียกเอา ก็ไม่สนใจนะครับแล้วก็กลับแค่นั้นเอง นกเข้าพุ่มนะครับเพราะว่ามันลมนะครับเดี๋ยวย้ายไปที่ใหม่ครับขออนุญาตย้ายนกก่อนนะครับผม
เรามันจะหมานเท่าไรก็หมา
โอ้ยครับขนาดลมๆนะนี่ มาแล้วครับผม พ่อบัตรโอ
ถ้ามันจะหมานก็หมานคนเรานั่นน่ะ
้ โอ
ตาสวย้ดีนก
มาแล้วครับพ่อบัตรเสียงอะไรพ่อบัตรนี่
เสียง เกือบมหาใหญ่
ฮะ
เสียงกลาง
เสียงกลางใช่ไหมโอ้ตัวไหนครับได้นี่
จะมหาใหญ่ ตัวที่เมื่อเช้านี่ไอ้เจ้าเสิร์ช
โอ้ครับ
พ่อเสิร์ช
นกพ่อเสิร์ชนะครับ โอ้มาแล้วมาแล้วครับผม
ไทยคนนึงนะ
โอ้สุดยอดครับผม ก็จะย้ายที่แล้วครับ ทีนี้ก็ย้ายที่แบบสบายใจแล้วใช่ไหมพ่อบัตร
สบายสบาย
โอ้สุดยอดสุดยอดแห่งความหมานนะครับผม มาโชว์ตัวหน่อยที่
โอ้ไม่ดิ้นไม่งอเลย
ไหนดูตาที่มีอะไรบอดไหม
ตาก็ดีนะนกตัวนี้
<laughs> โอ้หมานพระเนียดพ่อกองนี่
คอนก็คอนเปลี่ยนคอนได้ก็หมานทุกวัน
เปลี่ยนควานทุกวัน
นี่อะไรอ่ะ ตัวไหนล่ะ
<laughs> ครับ
อ้าวไปยังไงล่ะ
เอาปลดนกเป็นไหมน้อนี่
มันไปยังไงมาไงเนาะนี่เนาะ
<laughs>
มันเป็นอย่างนี้เหรอคอขาดไปแล้วตายตาย
เอามาโชว์มาโชว์
อุ้ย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 
เอาจับขาจับขาดูหน่อย
อย่าดิ้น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 ลูก
มีของดีไหม มีสิวมีอะไรไหม <laughs> มีสิวมี
โอ้
อะไรไหม <laughs> โอ้เอาสุดยอดครับประวัติยกนิ้วนะครับผมนี่ครับบานแล้วยิ้มออกตัวเมื่อวานเป็นไงนะวัดตัววัน
ยิบมาแล้วครับ เมื่อวานนี้โอ้เมื่อวานเอาใส่กรงตื่นเช้ามาตายว่ะ
ตัวที่ได้เมื่อวานใช่ไหมครับที่ว่าคารมจัดๆนะเนาะ
ได้ เขาลงจะจัดแต่ว่ามันอะไรมันสงสัยหนูอะไรดึงลง
ก็เลยได้ตัวนี้ไปแทนเลยทีนี้
นี่ไปแทนแล้วโอ้เจ้าอีกจนเย็นเอาอีกโอ้ย
นะครับ ไหนล่ะไข่อยู่ไหนล่ะไข่มันมีไหมตัวนี้
นี่ตัวนี้ไข่ในท้อง
มีไข่ไหม <laughs>
สวยสวย
เอา โอเคครับผมนี่หวานแล้วครับเอ้า
ไม่ โอเคแล้วครับ
เดี๋ยวขอย้ายนกก่อนเนาะหวานเนาะเผื่อ
ย้ายไปอีกย้ายไปอีกสาม
ตอนบ่ายอีกเนาะมันจะมีหมานอีกครับผมเอารอชมครับรอชม
หมานตลอด คนเราจะหมานอะไรก็ดึงไม่อยู่
ครับมาอีกแล้วครับผมพ่อบัตรเอายกมือนะครับผม ตัวที่สองครับผมตัวเดิมนะครับนกประเสริฐนะครับคอนสองแล้ววันนี้
ตัวสองวันนี้ จะเอาอีกคอนตัวสาม
เจ้าอีกใช่ไหมครับ อ้าวโอ้มาแล้ว
สวยสวย
ว่าอยู่เนาะนกมันดีดออกเนาะ
มาหลายตัว
มันไม่รู้ว่ามันเหยียบแต่ตอนไหนนะครับ
โอ้ยเอาจับให้หน่อย
เอาโอเค
เอา
โอ้มานวันนี้ สุดยอดสุดยอดครับ ต้องปล่อยคืนตัวหนึ่งแล้วผมว่านี่
โอ้มันได้หรอกกว่าจะได้มันประมาณ
<laughs> ไม่นี่ปล่อยนกต่อนี่ <laughs> ปล่อยคืนธรรมชาติไหนดูลงดูลายนี่สวยไหมตัวนี้
สวยสวยดีสวยดี
ตัวนี้สวยกว่าตัวแรก
จบเสือก
<laughs>
โอ้สวยสวยโอ้ตัวผู้ตัวผู้สวยเสียงดีเสียงดี
ตัวผู้เนาะ เอาตัวผู้แล้วอันนี้แข็ง <laughs> เอาโอเคครับผม เอาเดี๋ยวรอลุ้นคอนสามเอาโอ้จูบิกจูบิกเออเอาไปอีกตอนนี้ก็ตอนเย็นก็เรียบร้อยอีกสองตัว
สองตัว สี่ วันนี้เอาสี่ตัวพอ
<laughs> ครับผมครับผมเอา รอลุ้นครับก็สรุปคลิปนะครับผม วันนี้ก็ถือว่า ดีใจคนละแบบนะครับผม ก็พ่อบัตรก็ดีใจแบบหมานนะครับวันนี้ สองตัวนะครับส่วนผมก็ ดีใจนกฝึกนะครับวันนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะครับตั้งแต่ฝึกนกมาก็ มีเจ้าเป็ดนี่แหละครับที่เข้าท่าครับผมนู่นครับผมเฉลยครับผม โอ้นะครับ สองตัว
สองตัวแล้วครับวันนี้จัดสองเลยวันนี้
จัดสองเลยเจ้าเสิร์ช
ก็เสิร์ช
นะครับพ่อเสิร์ชนั่นเองนะครับ
ก็เสิร์ชก็เสิร์ช
ก็จัดไป
มันไม่ได้หลายวันมันไม่ทำงานหลายวันแล้ววันนี้ก็ทำเลยจัดให้มันเลย
<laughs> ทำงานทีเดียวสองตัวเลย
ตัวสามเกือบเมื่อกี้นี่ มันขี้เกียจมันไม่เอา
ครับผม ครับนี่แหละ
มันบอกว่าค่ำวันมันบอกว่าวันหลัง
นี่แหละก็คือถือว่า เสียนกครับก็ถือว่าเป็นขั้นแรก คือต่อนกได้นะวันเนาะต่อนกได้แล้วสุดท้ายก็เอาไปเลี้ยงไปคัด
เลี้ยงคัดดู
ไปฝึกนะครับ
ฝึกขึ้นมา
แล้วก็จะกลายมาเป็นเหมือนเจ้าเป็ด
นกต่อ
นะครับวันนี้นะครับก็ดีใจคนละอย่างนะครับผม
ครับครับครับ
พ่อบัตรก็มานส่วนผมก็
เมื่อวาน
ประทับใจนกฝึกนะครับ ก็มีเซียนมาเพิ่มอีกเซียนคนหนึ่งครับผมนี่เซียนสิทธิ์ครับผมสวัสดีครับมาค่ำครับผม
ครับผม
เอาอะไรมาเอานกคุ้มมาหรืออะไรครับนี่
นกคุ้มกันมา
โอ้ยอะไรเนาะนี่ครับผมเอาพะเนียดไม่ลั่นดิ
พะเนียดไม่ดีครับ
<laughs> โอ้เป็นลูกนกนะครับผม ครับเป็นลูกนกที่กำลังจะทำอะไรครับนี่โครงการไว้ว่าจะทำอะไรนี่
โอ้ยเอาไว้เล่นครับไว้เล่น
โอ้ไว้ ต่อดินเหรอครับหรือว่ายังไงหรือว่า
เอาไว้ต่อพะเนียดเนี่ยมัน เลยเอามันมาด้วย
โอ้ เป็นลูกนกใช่ไหมครับ
ลูกนกครับ
โอ้ เอา ก็ประมาณนี้นะครับผมเอาเชือกอะไรครับผูกเชือกขาวธรรมดาใช่ไหม
ครับผม
โอ้ต้องไปหาเชือกที่ เขาถักนะที่เป็นเชือกผูกขานกดิน นะครับมาผูกให้นกก็จะ ช่วย save นะครับช่วย save นกจะได้ไม่ เจ็บขา นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับผมเอาละครับผม
เจ้าในร่องก็ได้
ก็เช่นเคยนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์นะเพื่อกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆนะครับที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคย
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เอ้ยเอาเต้นแล้วครับวันนี้
ดีใจ
<laughs> เอาครับผมก็ประมาณนี้ครับผมประมาณครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาอีกสักท่าหน่อยเอาเดินทางเดินไหม
พอแล้วพอแล้วเด้อนางเด้อเด้อเด้อนาง
<laughs> เสียสิทธิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม